หนูจะมาร้องเพลง A B C กันนะคะ ออกเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดกองนะขอควายเข้านาขอคนคืนกอง คอละคังข้างกว่างองูตายก็จะใจใจดี ชิงตีลัง ช้างวิ่งหนี ช้างล่าง ช้างก็เชอคู่กันจะยิงโสภาชะจาชวนบ้านเราไปแต่งคุณหาฉันเข้ามาหลอกมันคลอแล้วก็ ทบพุทธเลยย่อเนไม่มองแล โดนแหลกต้องนิมนต์กระเต่าดังจึงทะถุงแบกขอทออาหารอดทนอดทนคนที่ยอม อืม
นอ
ลูกควายควายทำไมไม่เทียบกับพาปาราก็ พาพา
พอผึ้ง
พา พอพึ่ง ทำดัง พอพาน
ฟอฟ้า
พอพาเหลือนต่อ
ฟังดีๆ ฟอฟ้าทนทาน
พอพาทอนตาพอพาวางตั้งพอพาสะอาด
ดังๆ
จาง
พอ
พอทำเผากลางบ่ายมามาคือคือจะเย
อ่านดังๆ
นอนเนื้อพายไป ก็ยิงตายแล้ว บาเวนนมยา ชาชลาเนี่ยมาฮอบาลาชินหัวเดเฉเสือลาขนมหีบสายผ้ากีฬาห้าสลาอ่างเนืองตัวพระหูจาต่อ